ถ้าคุณรู้สึกว่าหน้าตัวเองดูแก่เกินไป เกินวัย เกินอายุ พยายามดูแลตัวเองมาหลายวิธี ทั้งทาครีมลงเซรั่ม อะไรที่ว่าดีก็หามากินหมด อยากให้หน้าดูเด็กลงจนมีคนมาทักว่าไปทำอะไรมาหน้าดูเด็กจัง แต่ดันมีคนมาทักว่าทำไมโทรมจัง คำว่าป้าพูดเบาๆก็เจ็บ จะดีไหมครับถ้าเราสามารถกลับไปย้อนวัยได้ ไม่ใช่การย้อนวัยของผิว แต่เป็นการย้อนอายุของเซลล์ให้กลับมาดูเด็กลงอีกครั้ง เรียกได้ว่าเป็นการดูแลและฟื้นฟูตั้งแต่ระดับโครโมโซมเลยทีเดียว ด้วยนวัตกรรมที่ช่วยชะลอการหดสั้นของ DNA ในส่วนปลายสุดของโครโมโซม หรือที่เรียกว่าเทโลเมียร์ ช่วยชะลอวัยของเซลล์ คืนสภาพผิวให้กลับมาอ่อนเยาว์ลง สดใส ลดเลือนริ้วรอย จากเซลล์ผิวภายใน รู้ไหมครับ ว่าทำไมหลาย ๆ คนอายุไม่เท่าไหร่ แต่ดูแก่ก่อนวัยไปมาก ๆ นั่นเป็นเพราะที่จริงแล้ว อายุจริงกับอายุเซลล์ของคนเราไม่เท่ากัน จากผลการเก็บตัวอย่างของอาสาสมัครที่เข้าร่วมโครงการ ยืนยันจากแลบที่ได้มาตรฐานสูง เราสามารถมีอายุเซลล์ที่แก่กว่าอายุจริงได้ถึง 10 ปี แล้วเซลล์ของเราแก่ลงได้อย่างไร คุณเคยได้ยินศาสตร์แห่งเทโลเมียร์ไหมครับ เทโลเมียร์เป็นปัจจัยสำคัญของศาสตร์แห่งการชะลอวัย มีคุณสมบัติเด่น ๆ ในเรื่องการชะลออายุขัยของเซลล์ หากเทโลเมียร์ที่ปลายสุดของโครโมโซมหดสั้นลงเรื่อยๆ นั่นก็หมายถึงเซลล์ของเราแก่ลงเรื่อยๆ เมื่อเซลล์ของเราแก่ลงเรื่อยๆ เซลล์ผิวหน้าตาผิวพรรณก็จะดูแก่ลงไปด้วย หมดความมั่นใจเสีย self กันเลยใช่ไหมครับ ผมขอแนะนำนี่ครับ Nametis นวัตกรรมระดับโลกที่ช่วยถนอมเซลล์ ดูแลความอ่อนเยาว์ลึกตั้งแต่ระดับ DNA เพื่อคืนความอ่อนเยาว์สดใส เต่งตึงกระชับ ให้ปรากฏชัดขึ้นจากภายในสู่ภายนอก ด้วยนวัตกรรมที่ช่วยยืด และชะลอการหดสั้นของสายเทโลเมียร์ที่ปลายสุดของโครโมโซม และยังช่วยชะลอวัยเซลล์ ด้วยส่วนประกอบถึง 24 ชนิดจาก 9 ประเทศ 3 ทวีปทั่วโลก Nametis กระตุ้นการสร้างเซลล์ผิวใหม่ ทั้งคอลลาเจน อีลาสติน ใต้ชั้นผิว ด้วยสเต็มเซลล์จากพืช กระตุ้นการทำงานของเอนไซม์ซ่อมแซมผิวลึกถึงระดับ DNA กระตุ้นการหลั่ง growth hormone ช่วยให้เราดูเด็กขึ้น ช่วยผิวขาวกระจ่างใสจากภายในเซลล์ ลบเลือนริ้วรอย จุดด่างดำทุกส่วนของผิว ปกป้องแสง UV ที่จะเข้ามาทำร้ายผิว Nametis เราใช้ 3 นวัตกรรมระดับสากล รวมไว้ในหนึ่งเดียว Organic FIR เทคโนโลยี นวัตกรรมที่ช่วยนำส่งคุณประโยชน์ของส่วนผสม ลงลึกถึงระดับเซลล์ สิทธิบัตรจากเกาหลี ไลโปโซม เทคโนโลยี นวัตกรรมที่ช่วยควบคุมการออกฤทธิ์ของสารต่างๆ ให้ทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ และ TeloAge เทคโนโลยี นวัตกรรมที่ช่วยยืด และชะลอการหดสั้นของสายเทโลเมียร์ที่ปลายสุดของโครโมโซม และยังช่วยชะลอวัยของเซลล์ได้อีกด้วยครับ รู้ไหมครับว่าจากกลุ่มทดสอบเพื่อพิสูจน์ประสิทธิภาพและคุณภาพของนาเมทิสปรากฏว่านาเมทิสสามารถให้อายุผิวเด็กลง 2-8 ปี ภายในเวลา 1 เดือน และค่าการอักเสบของเซลล์ก็ดีขึ้น สามารถพิสูจน์ได้โดยทางวิทยาศาสตร์และทางการแพทย์ นอกจากเรื่องการชะลอของวัยแล้ว นาเมทิสยังช่วยต้านอนุมูลอิสระในเซลล์ และกระตุ้นการล้างสารพิษที่ตับ และยังช่วยบำรุงข้อต่อของกระดูกอีกด้วยครับ ด้วยส่วนผสมที่จัดเต็มเพียงวันละ1ซองกับรสชาติที่หอมอร่อย ให้คุณค่ากับการฟื้นฟูถึงระดับเซลล์ ผมรู้ว่าคุณลองทานมาแล้วหลายยี่ห้อ แต่ก็ไม่เห็นผล ก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับ หลายครั้งที่เราตัดสินใจเลือกที่ราคาก่อน แล้วก็ต้องมานั่งเสียทั้งเวลาและความรู้สึกหลายยี่ห้อนะครับ สามารถขายให้คุณในราคาที่ถูกๆได้ ก็เพราะว่าเขาไม่ได้เลือกส่วนผสม และนวัตกรรมที่ดีที่สุดให้กับคุณ หยุดเสียน้อยเสียมากเสียยากเสียง่าย จ่ายทีเดียวคุ้มราคา และตอบโจทย์เราดีกว่าครับ และแน่นอนครับ เรากล้ารับประกัน ยินดีคืนเงิน 100% แค่เพียงคุณทำตามเงื่อนไขที่เรากำหนด ผมมั่นใจวัดผลได้แน่นอน 1 กล่องจากราคาปกติ 1,999 บาท โปรโมชั่นพิเศษลดเหลือเพียง 1,190 บาทเท่านั้น และคุ้มสุดๆ กับชุดแพ็คคู่จากราคาปกติ 3,998 บาท คุ้มยิ่งกว่าเหลือเพียง 1,999 บาท มากกว่าการชะลอวัยคือการย้อนวัย นาเมทิส